ว้าวเราเจอมนุษย์อวกาศด้วยครับเพื่อนๆเด็กๆภารกิจวันนี้พวกเราจะต้องช่วยกันไปตามหามนุษย์ต่างดาวกันนะครับ
มีใครอยู่ไหมครับมีค่ะ หรืออาจจะเป็นเอเลี่ยนก็ได้นะ
เร็วๆเดี๋ยวเขาจะตกเอาเลยเดี๋ยวดึงมาเลยอุ้ยเขาตกแล้วอะ ว้าย
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ทำไมนะครับ
ใช่แล้วครับวันนี้มาม่าก้อยจะพาพี่โฟล์คและน้องแฝดนะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์
วิทยา
วิทยาศาสตร์นะ
เชื่อ
เอาพี่เฟียสเป็นอะไรอะลูก อุ้ยพี่เฟียสสะดุดล้มเหรอ โอ้ยไม่เป็นไรปะเข้าไปข้างในกันเถิดเรา
มาวันนี้เราต้องเข้าบ้านผีสิงเขาปิดไฟด้วย
ไม่ใช่มันจะมีผีได้ไงอันนี้เราอยู่ในโลกของวิทยาศาสตร์
มาเราไปดู
ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะพี่โฟล์ค
ให้มาเราไปดู
พี่โฟล์คดูนี่สิอันนี้ตัวอะไรอะ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
โอ้อันนี้คือเจ้าไดโนเสาร์นี่ดูดิคอมันยาวมากเลยอะว้าวเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยมันแต่งตัวเท่มากๆเลย
ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย
<laughs> มาต้อนรับเด็กๆนะครับ
สวัสดีครับพี่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ทำแบบนี้ใช่ไหม
นี่มันเทพเจ้าหรือเปล่า อุ้ย
เทพเจ้าแห่งอาคอเรียมเทพเจ้าแห่งอาคอเรียม
อาจจะใช่ก็ได้นะเพราะว่าตรงเท้าเขาเนี่ยมีปลาฉลามด้วยปลาโลมาแล้วก็มีเต่าทะเลด้วยนะ
มาดู
เอาพี่โฟกมีแขนสองแขนแต่ทำไมคนเนี้ยเขามีแขนทั้งสี่แขนน่ะ โอ้โห เราเข้ามาเราเจอชุดดับเพลิงด้วยครับเพื่อนๆนี่
มาที่อ่ะ
อุ้ย ดูรองเท้าบูทเขาใหญ่มากเลยนะเนี่ยเห็นเปล่า
ก็เอาไว้กันไฟไม่ใช่หรอ
ใช่กันไฟได้ด้วยนะนี่ต้องใส่หมวกกันน็อกแบบนี้แล้วก็มีถุงมือด้วยนี่ ไหนใครอยากลองใส่ครับ แต่มาม่าว่าไซส์มันน่าจะใหญ่ไปนะเด็กๆใส่ไม่ได้หรอกครับ อุ้ยเด็กๆคนนั้นคือใครอ่ะ ว้าวเราเจอมนุษย์อวกาศด้วยครับเพื่อนๆนี่โอ้ตัวเขาใหญ่มากเลยพี่พอสลองไปยืนข้างๆเขาสิ อุ้ยตัวใหญ่มาก <laughs> ไหนเฟียสลองยืนดิ โอ้ยเฟียสกลัวอะไรอะครับ
มาแสดงว่าที่นี่ต้องมีมนุษย์ต่างดาวแน่นอนเลย
ฮะมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะ
ใช่เขามีของเล่นเล่นป๊อปอีกด้วยเล่นป๊อปอีก
อันนี้ไม่ใช่ของเล่น Pop It นะเนี่ยอันนี้เป็นท่ออากาศเอาไว้สำหรับหายใจครับเด็กๆภารกิจวันนี้พวกเราจะต้องช่วยกันไปตามหามนุษย์ต่างดาวกันนะครับ ปะพวกเราไปตามหากันข้างในเลย
ไปกันเลย อันนี้คือเลียนมา
พี่เฟียนมาดูตรงนี้ดิกระจกนี้มันแปลกๆอะครับดูสังเกตดีถ้าเราส่องเข้าไปเหมือนตัวเราสั้นลงเลยไหมคะพี่โฟก ในกระจกเนี้ยมีมนุษย์ต่างดาวด้วยไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้แสดงว่าเขาไม่อยู่ในกระจกป้าเดี๋ยวเราไปหาเขาที่อื่นกันดีกว่า
ดูฟี่ครับมาม่ามันเป็นหมาจังยืด
ตัวพี่พอสทำไมตัวยาวจังเลยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวยาวขึ้นเลยอะ โอ้โหโอ้โห
มาลองมามาดูดิ
กระจกอันนี้แปลกจังเลยครับสังเกตดีๆข้างในกระจกอะเด็กๆกลับหัวทุกคนเลยเห็นไหม
สวัสดีครับวันนี้พี่โฟกมาอยู่กับช่องพี่โฟกกับน้องแฝดนะครับวันนี้เราจะมา
เฮ้ย โอ้
เล่นคนกับหัวนะครับนี่แล้วก็จะกระโดดด้วย
โอ้โหเราเข้ามาข้างในเราเจอนักวิทยาศาสตร์เต็มเลยนี่คนนี้ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันคนนี้เขามีนามว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะ โอ้โหดูดิเจ้าบอลลูนนี้มันสูงมากนะคะเพื่อนๆ เอ้าพี่โฟกกับน้องๆจะพากันขึ้นข้างบนแล้วเหรอ เด็กๆจะไปไหนกันน่ะ
ไปดูโลกครับแล้วเข้ามาดิ
มาม่าเข้าไปไม่ได้อะน้ำหนักมันน่าจะเกินหรือเปล่าถ้ามาม่าเข้าไปนะบอลลูนตกแน่ๆเลย
มีใครอยู่ไหมครับมีค่ะ
เฮ้ยใครอะ
หรืออาจจะเป็นเอเลี่ยนก็ได้นะมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
พี่โฟกได้ยินเสียงเปล่าอ่ะเฮ้ย
มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ย เหมือนเสียงเอเลี่ยนเลยอะใช่เปล่า ไหนๆตะโกนใหม่อีกรอบนึงดิ
เฟียส ใช่เสียงเฟียสหรือเปล่า ไม่มีสัญญาณ
สัญญาณหายไปแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวตอนนี้พวกเรากำลังจะเข้าอุโมงค์ทะลุมิติกันไปแล้วนะครับ เอ๊ะอันนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นวิกของตัวตลกหรือเปล่ามีหลายสีเลย เอ๊ะแล้วพี่โฟกกับเด็กๆไปไหนเนี่ยเอ้าพี่พอสกลายร่างเป็นอะไรเนี่ย มันเหมือนปาร์ตี้วันฮาโลวีนเลยอะแล้วคนข้างหลังนี่คือใครอะเฮ้ยนี่ไงพี่พอสทรงผมนี้เท่มากเลยนะใครอยากลองใส่ พอสใส่สีชมพูนะเฟียสใส่สีส้มดีกว่าไหม นี่ใส่สีส้มแบบนี้เลย โอ้โหดูดิพี่โฟล์ค <laughs> กำลังเต้นรำอยู่นะครับนั่นไงนั่นไง โอ้โหตัวตลกมาแล้วตัวตลกมาแล้ว พี่โฟล์คใส่วิกอันนี้ด้วยเพื่อความเท่ <laughs> เฮ้ยพี่โฟล์คเหมือนตัวนั้นเลยอะโจ๊กเกอร์เลยอะเอาพี่พอสมันหลุดเหรอให้พอสใส่ก่อนไปขึ้นไปเลยขึ้นเวทีเลยครับ
น่ากลัว
น่ากลัวเหรอ พี่โฟล์คเรามัวแต่เล่นกันน่ะเราลืมเลยภารกิจของเราวันนี้จะต้องตามหาเอเลี่ยนกันนะ
ตามหาเอ
นี่พี่พอพี่เฟียสพวกเราอ่ะมายกน้ำหนักกันดีกว่าฮึบฮึบฮึบเฮ้ยพี่พอสยกไปสูงแล้วอ่ะว้าว ว้าวค่อยๆค่อยๆสุดยัง โอ้ กี่กิโลครับเนี่ย ดูดิโอ้ยไปแล้ว ตาพี่โฟกยกบ้างนะ ดึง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 มาเลยว้าวเฮ้ยมันหนักไหมพี่โฟก
ไม่หนัก
ว้าวอันนี้คืออะไรเนี่ยมันน่าจะเป็นเกมให้เด็กๆได้เล่นนะพี่โฟกพี่โฟกหมุนอะไรอยู่อะครับ ลูกบอลเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงลูกบอลที่พี่โฟกกำลังจะหมุนขึ้นไป นี่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เอาพี่โฟกอีกนิดเดียวแล้วอีกนิดเดียวขึ้นไปเลย ลูกบอลพี่โฟกจะสไลเดอร์ลงไปแล้วนะ ไปแล้วเว้ยไปไหนเนี่ยไปไหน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  ว้าว เอ้าสไลเดอร์มาอยู่กับพอสแล้วนี่ลูกบอลมันขึ้นไปแล้วพี่พอสพี่พอสช่วยปั่นเร็ว ช่วยปั่นขึ้นไปแล้ว นั่นไงนั่นไงลูกบอลสีแดงลูกนั้นมันกำลังจะตกแล้วนะ นั่นไงลูกบอลของเรามันอยู่ตรงนั้นเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตกท่อนะครับตกแล้วว้าว
มาม่าเจอแล้วเอเลี่ยนนั่นไง
ไหนอยู่ไหนอะคะ
นั่นไง
เฮ้ยจริงๆด้วย พี่โฟกเจ้าเอเลี่ยนอะมันติดอยู่ตรงคานตรงนั้นน่ะพี่โฟกช่วยเขาขึ้นมาได้เปล่า
ได้ครับ
มาเอาเขาขึ้นมาเร็วเร็วๆเดี๋ยวเขาจะตกเอาเลยเดี๋ยวดึงอะไรอุ้ยเขาตกแล้วอะ เร็วๆเร็วดึงเขาขึ้นมา เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวมาช่วยจับ อุ้ยได้แล้วเอเลี่ยนโอ้ยตอนนี้เอเลี่ยนของเราปลอดภัยแล้วนะ <laughs> เอ้าน้องพรน้องเฟียสกำลังทำอะไรกันอยู่สองคนน่ะ กำลังชักดาบเหรอดูดิพี่พรพี่เฟียสน่ะกำลังดึงดาบขึ้นอยู่นะคะเห็นไหมนี่ไงนี่ไงดาบขึ้นแล้วเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เอาช่วยกันช่วยกันดึงดาบขึ้นเลย ว้าวพี่โฟล์คดูนั่นดิมีลูกบอลอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเพียบเลย
ต้องให้อาม่าไปเอาเหลือง
ให้หมาม่าดึงสีเหลืองเหรอโอเคได้ เดี๋ยวนะมาจะช่วยดึงสีเหลืองขึ้นมาอีกอันนึงนะ เอาดึงขึ้นมาแล้วพี่โฟล์คทำไงต่ออีกอะ
แล้วก็ ready set go
ว้าย <laughs> อุ้ยอันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย มันเป็นแก้วนะครับเอาไว้ทดลองวิทยาศาสตร์นะครับนี่อุ้ยสีสันสวยงามมากเลยครับ